สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับ ก็นำเสนอกันในคลิปของเกม tacticool นะครับ คลิปนี้สนุกแน่นอนนะ มากับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนมีกันอยู่ 5 คนนะครับโอเคนะครับ ผมตอนนี้ให้ผมเป็น head เฉยเลย ให้ <laughs> ผมเป็นหัวนะครับผมตอนนี้ขอบคุณมากนะครับแชททีมนะคุยกันบอทแท็กหมดแล้วเดี๋ยวบอทครับไปครับลุยครับลุยเอ้ยเรานี่เปิดข้อมูลเยอะไม่ได้นะแป๊บหนึ่งนะ พระจะเฮ้ยโหโหลดมาไวจังเลย <laughs> โหลดมาแล้วครับผม ตอนนี้มาเจอกันเลยครับ ด่านแรกก็ด่านฟ้ากระเป๋านะครับ ด่านฟ้ากระเป๋านะ ด่าน เนี่ยด่านฟ้ากระเป๋าเนี่ยมาเลยครับลุยครับ มาตอนนี้ผมมากา ทีมเดิมเลยนะครับ คุณลีคุณเนี่ย คุณ CSCD นะครับ ผู้เล่นในแคลนเดียวกันนะครับ คุณลีนะครับผมคุณลีนะฮะสปลาวนะครับผม แล้วก็คุณแชมป์ครับตอนนี้คุณแชมป์นี่ เขาเรียกผมอาจารย์นะแต่ผมอยากเรียกเขาอาจารย์มากกว่า <laughs> คุณแชมป์นะครับ แล้วก็นี่ฮะ hello hello นะครับบรานนะครับ hello ครับ hello hello เลยครับ ไปครับ ไปครับลุยลุยต่อครับผมตอนนี้ทักทายทักทายทักทายฮะอุ้ยเดี๋ยวชิงยิงรถทำไมจะบ้าเอาครับผมอยู่ครบแล้วนะ5 คน 1 2 4 5นะ มานะ ก็ถ้าตอนนี้ผมได้ข้อมูลมานิดหน่อยนะ ก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะแล้วแบบ เป็นสายที่แบบสายไต่แรงนะครับ นะเขา มีคำแนะนำมานะครับผม จาก อาจารย์ใหญ่เลย <laughs> เขาเรียกผมอาจารย์นะผมเรียกเขาอาจารย์ใหญ่นะแต่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ที่นอนในโรงนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เป็นแบบสอนวิชาผมอีกทีนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าจะไต่แรงนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ของประเทศไทยนะครับ นะฮะตอนประเทศไทยนะตอนกลางวันครับให้เล่นที่เซิร์ฟซิดนีย์นะเซิร์ฟซิดนีย์ นะครับเล่นคนเดียวนะครับบอทเพียบครับผมนะฮะ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยครับผมถ้าเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วเริ่มเจอคนเยอะนะครับ ให้เปลี่ยนเซิร์ฟนะครับให้เปลี่ยนเซิร์ฟนะครับบางทีอาจจะไปเจอบอทที่แบบเก่งๆก็มีนะฮะ บอทที่มันสามารถที่ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ โอเคนะอันนี้ข้อมูลนะครับที่ ปรมาจารย์นะเรียกผมอาจารย์แต่ผมเรียกเขาว่าปรมาจารย์ของผมเลยดีกว่าสอนวิชานะครับผมให้ข้อมูลให้อะไรกันนะครับโอเคนะมาลุยต่อเลยดีกว่าตอนนี้ แอบมาเรื่อยฮะแบบมาเรื่อย ไปเรื่อยครับกระดึบกระดึบกระดึบไปเรื่อยครับตอนนี้มาผมมากับคุณลีนะครับ มาคุณลีฮะคุณ แชมป์นะครับคุณลีคุณแชมป์นะครับนะฮะ โหเสียดายนะผมเสียดายคนหนึ่งนะทุกคน คงคิดถึงเขาแหละไม่เห็นเขาหลายคลิปแล้ว คุณดิวครับผม ขอแนทเอ่ยนามนะครับคุณดิวพวกเราคิดถึงคุณนะ ผมอยากจะเจอคุณจังเลยแต่ว่าต้องอาจจะให้ผมต้องเข้ากะกลางคืนกันนะคือผมต้องเลิกงาน ผมต้องทำงานกลางคืนแล้วเลิกงานตอนเช้าอะครับเราถึงจะได้เจอกันนะครับ เราถึงได้เจอกันนะ ไปครับตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆฮะอุ้ย ระเบิดมาหลบไปนะไปครับ เก็บไปเรื่อยครับเก็บไปเรื่อย ได้รับชัยชนะไปนะพร้อมกับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมฝากไว้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอด่านต่อไปนะ มันจะเฮ้ยโอ้ยทำไมมันวาร์ปมาไวจังเฮ้ย นะโหกำลัง เตรียมแผนอะไรเพลินๆอยู่นะครับ มาต่อเลยครับตอนนี้มา ฟ้าเป่าครับโอ้โหด่านแบบหนมกรุบด่านนี้บอกหนมกรุบ <laughs> ไม่ขึ้นไม่ดงไม่ดักอะไรแล้วอันนี้ คุณลีขึ้นแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเลยคุณลีเยี่ยมครับผมดักนี่ครับผมดักนี่ครับ สไตล์คนเล่นอุ้ยไปอุ้ยไม่ทันแล้วทันไหมไม่ทันนะไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผิดพลาดเลยโอ้โห ลืมไปว่านึกว่านั่นนะ แต่มันก็นี่นะ <laughs> มันก็นี่นะมันก็มีตรงนี้ได้อยู่นะ เนี่ย นั่งแวบครับ ไปครับนั่งแบบ ชิวๆเลยครับ ไปเลยมาเลยครับก็มาเลยครับไม่ช่วยนะครับผมไม่ช่วยนะไม่ช่วยคุณยิงนะให้ดูให้ซอมบี้เขายิงกันนะ นี่ แว็บนั่งยิงดักยิงอีตาคนนี้ดีกว่า นี่ครับไปแล้วไปต่อแล้ว แน่เพื่อนๆเรามาแล้วครับนะสะใจจัง สะใจโว้ยไม่ใช่นะ ไปครับ วิ่โดนอ่ะเป็นไงอ่ะ ผมตายเฉย <laughs> ผมตายเฉยในด่านที่ทุกคนในทีมรู้กันนะครับว่า <laughs> นะ ไม่ขึ้นนะ มาเก็บแต้มนี่ครับคุณแบรนด์นะฮัลโหลครับ ฮัลโหลแบรนด์นะ มาครับ ดักต่อโอ้โหโดนไปเฉิกหนึ่งเอาคืนได้อยู่ครับเอาคืนได้อยู่ไปต่อนะสนับสนุนการรบนะครับ มาครับตอนนี้เรามาช่วยกันเก็บคะแนนเก็บแต้มกันนะครับ มาครับไปไปไปค่อยๆ เก็บไปครับ นี่ สายว่างระเบิดเนี่ยแต่อย่างคลิปที่แล้วไอตอนก่อนหน้านี้นะที่ว่า ผมพูดถึงคุณดิวไปนะครับผมคิดถึงคุณดิวนะฮะ จริงๆผมไม่ได้เกย์นะผมไม่ใช่เกย์นะแต่ผมคิดถึงในฐานะแบบเฮ้ยเล่นเกมด้วยกันอะไรแล้วสนุกอะไรเงี้ยแกเล่นเกมแล้วสนุกสนานดีนะครับดิวเนี่ยหลากหลายดีเหมือนกัน พอๆคุณแชมป์อ่ะพูดถึงนะ อยากให้สองคนนี้เจอนะครับ อยากให้สองคนนี้เจอกันแล้วมันจะได้สนุกร่วมกันนะ ผมว่ามันจะมันเลยทีเดียวแหละ สองครับหัดขับรถครับหัดขับรถครับ นี่ปาดครับ ปาดแล้วโอ้โหเลขชอบเลยเลข7นะเซเว่นนะเหมือนชื่อผมนะเซเว่นนะ สะใจไหมเล่าเอาเดี๋ยวเอาต่ออีกทีดีกว่า ฮะนั่นไง <laughs> กลับมาแล้วรวดเร็ว รวดเร็วรวดเร็ว นะ ว่องไวปานการมนิดหนุ่มนี่เขาว่าคนสมัยก่อนเขาจะรู้นะครับ ว่องไวปานการมนิดหนุ่มเนี่ยคืออะไรนะ เด็กสมัยใหม่นี่ต้องศึกษานะครับไปครับนี่ผมดอดดักทางนี่เขาน่าจะมานะ ดอดมาเรื่อยนะดอดมาเรื่อยนะนี่ดอดมาเลยครับตอนนี้ มาครับคุณ CHCD นะครับ ครับผมสวัสดีครับผมคุณ CHCD นะครับ ผม ยังไม่ได้เรายังไม่ได้คุยกันเป็นทางแบบส่วนตัวนะว่าชื่ออะไรอะไรยังไงนะเดี๋ยวยังไงค่อยว่านะครับผมไปต่อครับ นี่ดักนี่ต่อครับ <laughs> คุณหลีก็รู้เลยนะคุณหลีก็รู้นะว่ามันเนี่ยจุดเกิดของเขานะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะโอ้ฝั่งเราใส่มายับเลยคุณไม่อั้นแน่นอนอ่ะไอ้สายแบบนี้นะไม่ใช่ใครหรอกคุณไม่อั้นครับ มันหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าคุณแม่อั้นนี่จะคอย support ให้เรานะครับเวลาเราไปไหนมาไหนนะครับเราสามารถวิ่งได้เลยครับเอ้า คุณแม่อั้นทำไมไม่เลี้ยงให้ผมล่ะจ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผิดพลาดนิดนึงเอาตัวนี้ดีกว่าเป็นตากล้องดีกว่าตะกี้มาคุณหลีนะ เดี๋ยวนี้ผมเป็นตากล้องนะมันจะวิ่งช้าหน่อยครับเดวิดเนี่ย อีตัวเดวิดเนี่ยมันจะวิ่งช้าหน่อยหนึ่งนะครับ ไปครับนี่ ถ้าเราเล่นได้นะฮะเราต้องอาจจะมาวางกับระเบิดไว้สักแบบอย่างเงี้ย เนี่ย ทางเวลาเขาขึ้นมานะครับมันจะได้โดนนะหรือว่า ถ้าเป็นแบบสายเกียนหน่อยก็จะวางกับหลังอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไปต่อนะเดี๋ยวหาเพื่อนนะฮะไปวิ่งหาเพื่อนเจอคุณแม่นะครับตอนนี้ผมเจอคุณแม่นะผมอยู่คุณแม่นะครับ คุณแม่นะครับสวัสดีครับนะครับ ภาษา กัมพูชาเขาว่ายังไงนะสวัสดีอะ ซัวสไดหรือเปล่าไม่ใช่นะ เขาว่าอะไรนะ คุณโอ้โหแต่ไปไหนแล้วคุณแม่ <laughs> ผมว่า นั่นแหละสักอย่างหนึ่ง นะ อุ้ยมาครับมาครับมาเจอคุณแชมป์ครับตอนนี้เจอคุณแชมป์ครับผมเจอคุณแชมป์แล้วนะคุณแชมป์วางกับระเบิดนะครับคุณแชมป์โอเคนะไปครับ support ไปด้วยครับ ไปครับ ไปครับเดวิดก็ร่วง <laughs> แชมป์เอาแต่หัวเราะเดวิดโดนเดวิดอ่ะ เอาซินโดมมาดีกว่าเอาซินโดมเอ้ยซินโดมมันระเบิดธรรมดาปืนพกโอเคได้อยู่ฮะ เดี๋ยวนะไปกับคุณแชมป์มาแชมป์มาครับ ผมไปคุณแชมป์นะครับผมตอนนี้ รอบนี้เดี๋ยวเปิดเผยข้อมูลหน่อยนึงคุณแชมป์จะไปอาบน้ำนะท่านผู้ชม <laughs> นี่เมื่อวานเขาลุมแบบนั่นผมนะ วันนี้ผมจะบอกเลยบอกความลับเลยว่าคุณแชมป์จะไปอาบน้ำนะครับ จบรอบนี้แล้วนะ เอาลูกนอนด้วยอะไรด้วยนะ หลายอย่างนี่ตามดูในควันนะ ดูในควันเป็นไงบ้างนี่ไปครับ สับคอมันนะครับคุณแชมป์เยี่ยมนี่แล้วก็วางกับระเบิดต่อนะครับ ผมมาดูว่าช่วงหลังๆเนี่ย การใช้ควันนะครับ การใช้ควันและใช้อาวุธแบบมาลีนะครับ คืออาวุธแบบอาวุธมีดหรืออาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะให้ผลให้ประสิทธิภาพ ได้สูงเลย ซึ่งฝั่งนู้นเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยิงทะลุควันหรือเล็งเข้ามาในควันได้นะครับ คือหมายถึงว่าฝั่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถเล็งเข้ามาในควันได้นะ เนี่ยดูคุณแชมป์นะดูสเต็ปนะครับ เห็นไหม อยู่ด้านนะเดี๋ยวฝั่งนู้นคนหนึ่งนะ ไปต่อครับคุณแชมป์เปิดควันไปต่อครับ เห็นนะเขาจะเปิดควันไปต่อเรื่อยๆนะครับ เราคอยนะ เอ้าถ้าเขามีระเบิดนี่คืออีกหนึ่งอย่างนะฮะ ระเบิดนี่มันสามารถทำลายควันได้นะมาคุณลีต่อครับโอ้คุณลีก็ไม่รอดนะ ไบอันครับมาไบอันดีกว่าครับไบอันตอนนี้ไบอันเล็งอยู่นะครับไบอันเป็น sniper นะครับผมจะเก็บตัวที่เข้ามาหาคุณไบอันให้นะ เดี๋ยวนะคุณไบอันสักครู่นะครับโอเคนะคุณไบอัน มาครับผมอยู่เกือบคุณแม่นะครับตอนนี้ผม ไปต่อครับคุณแม่สองนะครับเยี่ยมยอดครับ นะ ไม่ใช่ใครแหละ คนที่เก็บได้มากสุดนะและคนที่ซีเรียสที่สุดในเกมอย่าไปว่าอย่างนั้นนะ คุณแม่จากกัมพูชานะครับผม คุณลีจากสปป.ลาวคุณแชมป์จากประเทศไทยนะครับและผมเซเว่นจากประเทศไทยก๊อฟนะครับ GoftGrab นะครับ โอเครับของเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อีกคนนึง CSCD นะครับจากประเทศไทยแน่นอนผมว่านะ CSCHCD ใช่ไหมถ้าผมสะกดไม่ผิดนะ ครับผมเจอกันที่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า